รถม้าอยู่ข้างหน้ารถม้าปิดตา
รถม้าปิดตา
เข้าเมืองแล้ว
หนูดีมาแล้วจ้า
ตอนนี้พี่หนูดีอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่อะไรนะ
<laughs> ทำไมพูดค่อยจังเลย วันนี้หนูดีมาไหว้หลวงพ่อเกษมใช่ไหมครับ แล้วก็มาขี่รถม้าอยู่ที่ไหนเนี่ย
ลำปาง
โอ้
รถม้าอยู่ข้างหน้ารถม้าปิดตา
รถม้าปิดตา
เราเอาหันหลังไปทางนี้จะได้
ไหนยืนหน่อยพี่ดียืนหน่อย
ได้มันต้องเอาหน้าเข้าไปหา
ยืนขึ้นแล้ว
ต้องหน้าเข้าหาตะมัน
นะ
ไม่ใช่เอาหันหลังหาตะวัน
อ๋อ โอเค
เด็กหันหน้าไปหาย่านะ
แล้วมียักษ์ด้วยใช่แล้วด้านหลังมียักษ์ด้วยนะ มียักษ์ด้วย
มียักษ์ด้วย อ๋อยังไงท้าวเวสสุวรรณ <laughs>
วันนี้
เด็กพร้อมยัง
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังเด็กๆพร้อมหรือยัง
Let's go.
วันนี้พา จะได้พูดด้วยไง วันนี้พากันมาเที่ยวไหนกันถึงจะได้
ว้าวตอนนี้เราก็อยู่บนรถม้าแล้ว
มีเล่ามาด้วย
มีใครบ้างเอ่ย
มีใครบ้างอ่ะแนะนำตัวหน่อยน้องอะไรบ้าง
พี่มาวินใช่ไหมครับ อันนี้น้องอะไรเนี่ย นี่ น้องอะไรนี่ น้องอะไรหันหน้ามาเจี๊ยบ
นั่งไม่ได้
น้องไง ว้าว
สวัสดีค่ะหนูดี
ตอนนี้ม้าออกแล้ว
ม้าออกแล้วนะคะ เอาป้าต้องไปนั่งข้างหน้าหรือเปล่าใช่ เห็นม้าหรือเปล่า
ม้าไหม
ไม่เห็นม้าเลย อันนี้เรา ตอนนี้เราอยู่ไหนน้องนาย น้องนายครับตอนนี้อยู่ไหนครับ
โอ้เสียงตุ๊ก
ไหนครับ ตอนนี้อยู่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ลำปางนะคะ
ลำปาง
มาจากอุบลเลยนี่ค่ะ ไหนน้องหนูดีทักทายเพื่อนๆหน่อย
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นเหรอคะพี่เกดแล้วพี่เกดตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นน้องนายตื่นเต้นไหมลูกน้องนายครับ
ตื่นเต้นอยู่
น้องนายตื่นเต้นไหมครับ
คนเดียวเลย
อ๋อพี่วินนั่งข้างหน้าคุณขาวคุณขาวตอนนี้เราจะไปเที่ยวรอบๆเมืองลำปางนะคะ
ข้างหน้าแล้วเขาจะกำแพงเมืองกำแพงเมืองเขลางนครเราจะเข้าเมืองแล้วนะ
ค่ะ แล้ว บรรยากาศเมืองลำปาง นี่คนลำปางใช่ไหมเจ้า นายนั่งนิ่งเลย ไหนดูดี ดูดีเป็นไงลูก
ได้นั่งรถม้าแล้ว
นะบอกเพื่อนๆหน่อยเร็ว บอกเพื่อนๆหน่อย นั่งรถมาใช่ไหม ใช่ค่ะ
กำลัง
นั่งเคยนั่งรถมา นี่
ช้างนะ
เคยขี่ช้าง พี่เก้เคยขี่ช้างยังคะ ยังเดี๋ยวพาไปขี่ช้าง
เดี๋ยวก็พาไปขี่ช้าง
อุ้ยอันนี้มีปลาทอดด้วย
ก็พาไปขี่ช้างเอาไหมแบบนี้ เอาไหม
ขี่ช้างต้องขี่บ้านเรา อันนี้มีม้า อันนี้กำลังถ่ายม้า
ไม่ปนไม่เย็น
เดี๋ยวมันตก
มาถึงแล้ว
ลำปางแล้ว
เป็นไงบ้างคะ
นั่งรถม้าถึงลำปางแล้ว
อ๋อเมื่อกี้เราก็นั่งรถม้าเข้าไปในเมืองเก่านะครับเมืองเก่าของลำปาง สนุกมากสนุกมาก น้องนาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามให้น้องหนูดีด้วยนะคะ
ค่ะ บ๊ายบาย